มีคำชี้แจงจากอธิบดีกรมพละศึกษานะคะกรณีการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งและเครื่องเล่นนันทนาการนะคะที่กำลังถูกตรวจสอบจากหลายหน่วยงานโดยยืนยันค่ะว่าจัดซื้อตามระเบียบราชการค่ะขณะที่ปปทนะคะก็ได้ทำหนังสือถึงกรมพละศึกษาให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะติดตามจากรายงานของคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ค่ะ
อธิบดีกรมพละศึกษาคนปัจจุบันเปิดเผยว่าวันนี้ได้รับหนังสือจากปปท.ขอข้อมูลเพิ่มเติมในโครงการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งและเครื่องเล่นนันทนาการของกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่ทำสัญญาในช่วงปี ห้าห้า ถึงต้นปี ห้าเจ็ด จำนวน สิบสาม ฉบับรวมทั้งขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปชี้แจงด้วยซึ่งสัญญาเหล่านี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของปปท.ร่วมกับอีกหลายหน่วยงานว่าอาจมีความไม่ชอบมาพากลในการดำเนินการจัดซื้อทั้งในประเด็นราคาของเครื่องเล่นและเครื่องออกกำลังกายที่แพงกว่าราคาประเทศต้นทางหลายเท่าตัวการจัดซื้อที่ซ้ำซ้อนรวมทั้งขั้นตอนการตรวจรับ
ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าเมื่อมีการพูดไปแล้วว่าผิด หรือมีการอย่างนี้ทำไมต้องเอาข้อมูลในขณะนี้ข้อมูลตรงนั้นไม่พอและทำไมพูดไป นะฮะก็สงสัยแล้วก็ ขณะเดียวกันเมื่อมีข่าวมากระทรวงก็ตั้งคณะกรรมการนะสอบสวนหาข้อเท็จจริงนะครับกรมก็เช่นเดียวกันนะอันนี้ผมอาจจะมาทีหลังนะครับเรื่องก่อนเกิดขึ้นใน สามปีที่แล้วในปีห้าห้านะครับประเด็นที่ว่าเรามีราคาสูงต่ำต่างๆนี่นะฮะก็มันจะเป็นเรื่องของการที่ แต่ละแห่งมันไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราอย่างที่เราได้เรียนรู้นะครับว่านาฬิกาก็มีราคาต่างกันนะห้าสิบบาทถึงห้าล้านบาทยี่ห้อใกล้ๆกันแล้วก็อยู่ที่ช่วงเวลาแม้จะจะไปหาอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในการไปหาข้อมูลประเทศจีนต่างๆอันคนละเราบริษัท และหรือเนื้อหาต่างกันอันนี้ต้องไปหาข้อเท็จจริง
อธิบดีกรมพละศึกษายืนยันว่าการจัดซื้อจัดจ้างดำเนินการถูกต้องตามระเบียบราชการซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสั่งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเร่งรัดการทำงานหากมีเจ้าหน้าที่ของกรมพละศึกษาทำผิดจริงต้องถูกลงโทษอย่างเด็ดขาดและพร้อมให้ความร่วมมือการตรวจสอบกับทุกหน่วยงาน ส่วนกรณีบริษัท Life Strong Service หนึ่งในบริษัทคู่สัญญาที่กรมพละศึกษาซื้อเครื่องออกกำลังกายจากบริษัทนี้มากถึง หกร้อย กว่าล้านบาทจากวงเงิน เจ็ดร้อย กว่าล้านบาทที่มีการปิดสำนักงานไปนานนับเดือน สำนักข่าวไทยตรวจสอบข้อมูลจากพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดศรีสะเกษล่าสุดพบว่าบริษัทแห่งนี้มาขอจดทะเบียนเปลี่ยนผู้ถือหุ้นใหม่เมื่อธันวาคมที่ผ่านมาโดยมีนายเอกชัยชาน้อยอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยทุนจดทะเบียน สิบ ล้านบาทจากเดิมที่มีนางสาวอุทัยทิพย์แก้วมณีเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ซึ่งมีอายุเพียง ยี่สิบสาม ปีขณะจดทะเบียนถือหุ้นครั้งแรกเมื่อปี ห้าสิบ ด้วยทุน หนึ่ง ล้านบาทและได้ย้ายสำนักงานไปตั้งที่อื่นแล้วคณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน